ปีใหม่ราคาไม่แพงนะครับผมแล้วก็ไมล์น้อย warranty เหลือ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเล็ก JP Auto Car นะครับวันนี้นะครับสดๆร้อนๆครับรถเข้าใหม่ยอดนิยมสำหรับเจ้าค่าย Ford Eco Sport คันนี้นะครับสภาพเป็นยังไงตอนเรา รับเข้ามาก็เดี๋ยวเราพาไปชมกันครับให้ดูภายในก่อนนะครับภายในนะครับค่อนข้างใหม่นะครับผมไม่ค่อนข้างใหม่ครับใหม่เลยครับผมคันนี้ดูเรื่องของตัวของคอนโซลนะครับผมตัวคอนโซลปุ่มตัวสติ๊กเกอร์ปุ่มการใช้งานของมันนะครับค่อนข้างน้อยนี่พิเศษอยู่ตรงนี้ครับผมรถปี 15 ไมล์อยู่ที่ 50,000 กว่าโลเท่านั้นเองผมอยากจะบอกว่า warranty เครื่องกล่องเกียร์เหลือนะครับจากทางศูนย์นะครับผมดูสภาพเดิมๆมันก่อนครับนี่ตอนนี้เราเริ่มทำการสปารถแล้วนะครับผมแต่นี่เดิมๆมาก็สะอาดแล้วครับผม แอร์แบ็กซ้ายขวานะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับเบาะใช้งานน้อยมากครับตามไมล์เลยครับไมล์แค่ 50,000 นิดๆนะครับก็ลองมาดูเรื่องของนวมครับเรื่องของนวมเรื่องของว่าตะเข็บมีขาดไหมมีอะไรที่เราต้องเก็บไหมนะครับผมนี่เดิมๆมาก็อย่างนี้นะครับครับผมมาดูกันต่อทางด้านหลังนะครับผมก็นี่ครับผม ดูเรื่องของแม่แรงนะครับอะไหล่อุปกรณ์ครบนะครับ เดิมๆโรงงานนี่รับประกันความเดิมส่องให้ดูอาร์คหน่อยเสน่ห์ของเจ้า Eco Sport ก็คือจะเป็นการเปิดประตูอย่างนี้ครับ เป็นประตูเปิดด้านหลังอย่างนี้ เป็นรถเล็กๆเหมาะสำหรับครอบครัวในความกระทัดรัดของมันที่ใช้บนท้องถนนนะครับผมส่วนล้ออะไหล่จะอยู่ด้านนี้นะครับผมล้ออะไหล่เดิมๆครับผมไม่มีการใช้งานใดๆทั้งสิ้นคันนี้นะครับรถปี 15 นะครับแต่ยางนะครับเป็นยางกู๊ดเยียร์ปี 2019 เลยนะครับดอกเหลือใช้ได้อีกนานๆนะครับรถไม่น้อยยางใหม่ warranty เหลือนะครับโหคันนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะไปไวแน่นอนมีเท่าไหร่ไปเร็วทุกคันนะครับ Eco Sport ครับมาต่อกันที่ภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมรับประกันเดิม 100% นะครับไม่ว่าข้างหน้าด้านหน้าด้านหลังนะครับไม่มีการเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้นมาดูกันที่รอยน็อตเลยนะครับผมก็จะให้ดูความเดิมๆของมันวันแรกที่เราซื้อเข้านะครับเนี่ยไม่มีการแกะหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมลูกค้าจะได้มั่นใจได้นะครับแกะเราก็จะได้บอกว่าแกะแต่ถ้าไม่มีแกะเราก็บอกได้เลยครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องของทางด้านห้องเครื่องนะครับก็เดี๋ยวเราตรวจเช็คคร่าวๆอีกทีนึงครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปทดสอบกันอีกทีนึงแต่เบื้องต้นนะครับตอนเราซื้อรถเราทดสอบมาแล้วรอบนึงแล้วก็ลูกค้าค่อนข้างมั่นใจได้ครับเพราะว่าคันนี้ครับมี warranty เรื่องของ เครื่องกล่องเกียร์เหลืออยู่ครับผมปลอดภัยแน่นอนครับไมล์น้อยใช้ได้อีกนานๆนี่สีผมให้ดูสีก่อน 80% ละอาจจะมีเก็บนิดๆหน่อยๆ Ford Eco Sport ตัวโลโก้ไฟทงไฟท้าย ไฟเลี้ยวอะไรครับผมคันนี้เซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับผมตัวประตูหลังก็เป็นตัวเรื่องของกด แล้วเปิดได้เลย เก็บสัมภาระพับเบาะได้นะครับคันนี้
เดี๋ยวผมลองพับให้ดู นี่มันพับอย่างนี้เลย นี่ คันนี้เวลาเก็บของนะครับ เก็บได้ค่อนข้างกว้างเหมือนกันเดี๋ยวผมลองพับให้ดู
เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมคันนี้เหมาะสำหรับครอบครัวเดินทางสะดวกสบาย หาที่จอดได้ง่ายขนของได้เยอะน้ำมันก็เบนซินนะครับรองรับ E20 ได้คันนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับเจ้าไฟหน้านะครับเดี๋ยวเราทำการขัดเก็บงานให้ใหม่นะครับผมรับรองสวยแน่นอนเพราะว่าเดิมๆมาไม่มีแตกนะครับผมเรื่องของกระจังหน้านะครับผมเดิมสนิท 100% ครับผมก็สำหรับเจ้า Eco Sport คันนี้นะครับมีเท่าไหร่ขายค่อนข้างเร็วครับผมเพราะว่าเป็นรถที่ปีใหม่ราคาไม่แพงนะครับผมแล้วก็ไม่น้อยวารันตีเหลือก็เดี๋ยวเราให้ช่างทำการสปาต่อครับแล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายคลิปสวยๆมาให้ลูกค้าดูอีกทีนึงครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับเล็ก JP ออโต้คาร์สวัสดีครับ